สวัสดีครับผมพบกับผมแอดมินผักนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานหน้าจอเครื่องเดินวงรีรุ่น EL02 นะครับวิธีการรีเซ็ตหน้าจอนะครับให้เรากดปุ่มตรงกลางใหญ่ๆอันนี้ค้างเอาไว้สักสามวินะครับหน้าจอจะรีเซ็ตค่าทั้งหมด หรือสามารถกดปุ่มเล็กๆปุ่มนี้ได้ค้างไว้สามวิเหมือนกันหน้าจอก็จะรีเซ็ตทั้งหมดครับ ตัวหน้าจอนะครับผมก็จะบอกค่าประมาณตามนี้นะครับหนึ่งคือเวลาครับผมอยู่ซ้ายบนซ้ายล่างนะครับผมเป็นเรื่องของระยะทางครับ มุมขวาล่างนะครับผมเป็นส่วนของแคลอรี่ครับผมขวาบนนะครับผมตัว P จะเป็นส่วนของชีพจรของหัวใจครับ วิธีการตั้งค่าหน้าจอเครื่องเดินวงรี EL02 นะครับให้เรากดปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งครับผมจะเป็นเรื่องของเวลา เราสามารถหมุนตั้งค่าเวลาที่อยากวิ่งได้เลยนะครับว่าจะเอาที่นาทีที่เท่าไหร่ หลังจากเราได้เวลาแล้วนะครับมาตั้งเรื่องของระยะทางหรือว่ากิโลกันต่อครับว่าจะเอาวิ่งทั้งหมดกี่กิโล ถัดมานะครับผมจะเป็นส่วนของแคลอรี่ครับเราก็ต้องมาคำนวณว่าถ้าเราวิ่งกี่นาทีระยะทางกี่กิโลจะได้กี่แคล สิ่งที่อยากได้ตั้งไปเลยครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของหัวใจนะครับจะเป็นการคุมโซนซึ่งถ้าลูกค้าอยากคุมโซนไม่ให้หัวใจเราเต้นเกินหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีมันสามารถหมุนตั้งค่าได้ครับ ว่าจะเอาอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราวิ่งเกินมันจะมีเสียงดังเตือนเราครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งครับผมพร้อมวิ่งทันทีครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นส่วนของโปรแกรมการฝึกครับตัวหน้าจอนะครับจะมีมาให้เลือกทั้งหมดสามโปรแกรมครับผมแต่ละโปรแกรมเนี่ยพอเรากดเลือกไปแล้วนะครับมันก็จะมี robot เอาไว้ฝึกกับเราว่าเรากับบอทเนี่ยใครจะปั่นเร็วกว่ากันครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ หากลูกค้าเลือกโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าสามารถเริ่มปั่นได้เลยตัวหน้าจอก็จะมีการขยับปั่นกันเสร็จปุ๊บถ้าเรารู้สึกว่าเราปั่นเหนื่อยเกินไปอยากพักเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ครับ Recovery หน้าจอมันจะ stop เอาไว้ ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ปั่นต่ออีกรอบได้เลยครับผม
สามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม